สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีครับ
เจ๊โค้งสุดท้ายแล้วดิ ย้ำย้ำ
สุดท้ายก็ ย้ำสุดท้ายก็คือเก่าก็โตเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่
มีฝันย้ำมีหยังบ่เจ๊
ฝันดีบ่เจ๊
ฝันก็ฝันมันจั่งใดล่ะ มันบ่เป็นบ่เป็นตุเป็นตะอะนะว่าซะ
อื
ก็คือโตเดียว
ม ฝันแล้วแล้วตัวนี้
เออ ฝันแล้วแล้วก็คือแล้วเลยตัวนี้บ่มีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่ามักตัวนี้ก็คือมักนะ
ค่ะ
ก็คือแล้วไปนะ
ก็ยังยืนยันตัวเดิม
ตัวเดิมบ่เปลี่ยนแปลง
บ่มีเพิ่มบ่มีลดบ่เจ๊
บ่มีเพิ่มบ่มีลด <laughs>
เลขเจ๊ตัวตัวใดก็เหรอ
เนี่ยก็สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์เม็ดเดียว
กับ กับแปดห้า
อ๋อ
กับสี่สี่แค่นั้นล่ะ
ค่ะ
ของเจนุชมันบ่มีหลาย
ของเจนุชนี่ได้มาจากไหนครับ
โอ้เพิ่นให้อยู่นี่แหละ
บ่
ในความฝัน
ครับ
สองเก้าศูนย์
เจเล่าความฝันสู่ฟังอีกนะครับ
มื้อนั้นเพิ่นมานี่แหละมาผู้เดียว มาผู้เดียวในความฝันเนาะ
ครับ
เพิ่นก็ว่า เป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่าก็รู้จักเอาแหน่เป็นหยังเอานำเขาแหน่เป็นหยังเอาหยังล่ะปู่เด้อว่าพู้นน่ะอยู่เทิงต้นไม้มันก็รู้จักไปเอาแหน่นำเขานั่นน่ะเพิ่นว่า
อ๋อปู่มาบอกบ่ครับ
มามาบอกตัวนี้ล่ะสองเก้าศูนย์นี่แหละ
อืม ครับ
ก็เลยมา มาเบิ่งต้นไม้ในความฝันน่ะอยู่ผู้เดียว
ครับ
เพิ่นก็ให้อีหลีก็สามโตสองเก้าศูนย์เห็นอยู่ต้นไม้นี่ต้นนี้คือเก่าก็บ่ไปไสเดะ
ชัดเจนบ่เจ๊
ชัดอยู่ผู้เดียว
เจ้ไปซ่องบ่ครับ
ก็ย่างมาเบิ่งเพิ่นบอกว่าอยู่ต้นไม้เด้อเพิ่นว่าแหม
อ๋อครับ
มันก็ย่างมาผู้เดียวในความฝันน่ะ
ครับ
ก็เห็นอีหลีในความฝันก็เห็น
ในความฝัน
สองเก้าศูนย์ก็เลยเออมันก็บ่ฝันหยังเนาะก็เลย แค่ฝันแค่นี้ล่ะ ก็เลยเห็นสองเก้าศูนย์ตัวเดียว
ครับ
อืมมีชุดเดียวเนี่ยแต่ว่าแปดห้านี่มักไปเลขแปดห้ามักเลขมักซื่อๆดอกแปดห้า
เลขมักเลขชอบซื่อๆ
แม่นสี่สี่นี่ก็ตามต่อบ่เปลี่ยน
อืม
เลขตามนี่เลขสี่สี่นี่เลข
ที่ซีนี่มันชัดเจนเลยตามบ่เจ๊
ตามมัก
อืม
มักสี่สี่คือเก่ามันเป็นไงดอกใจมันตามแหม
อืม
บ่บ่บ่ปล่อยสี่สี่นี่
ใจเพิ่นน่ะว่าให้ตามตัวเก่าเด้อติ
แม่น ปล่อยเลยบ่แบบใจมันตามเนาะ
อืม
ก็บ่เปลี่ยนไปไสก็ได้แต่ตัวเดียว เพราะว่าได้สองเก้าศูนย์ก็คือตัวสองเก้าศูนย์ไปเลยสินะก็บ่ฝันต่ออีกก็เลยโอ๊ยก็แม่นถ้ามันสิถูกก็ถูกตัวนี้ล่ะหั้นดอก
เจ้ไปจัดหนักไว้ไปครับ
โอ๊ยสองเก้าศูนย์นี่เอาเด้อก็คือเก่าเด้อบ่เปลี่ยนตัวนี้มักหลายมักอยู่เด้อหนักอยู่สองเก้าศูนย์นี่
ตัว ตัวสองเก้าศูนย์นี่
แม่น
แข่งแม่ดวงบ่ครับ
โอ๊ยบ่ว่าแต่แข่งเลย เหนือฟ้ายังมีฟ้าพู้นแหล้ว
แม่ดวง
โอ้ยแห้งคักคารมคมค่ายบัดนี้
แม่ดวงสุดนี่สิ แม่ดวงสิไปเอาออกรถเด้อ
แม่น
ครับบ้านนี้เจ้เจ้นุชสิเอาไปออกรถบ่ครับ
ชุดออกอื้อ ฮะ อันนี้
ครับ
แต่อะไรก็ไปเอารถเก๋งเด้
โอ้เอาออกรถคือกัน
มักรถเก๋ง แม่น
ครับ
มักรถเก๋งแหม
เจนวดจะรถเก๋งแม่ดองจะเอาสี่ประตู
เออ แม่น
โอ
มักค้นละ
เออ
ย
อย่าง
ไม่ยอมแพ้
ไม่เหนือฟ้ายังมีฟ้า
โอ้ ตัวใดก่อนตัวใดก่อนเจ๊
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
แม่น
กับเลขตาม
ก็เลขตามสี่สี่ก็ไปหาอันละ
ครับบ่ยอมแพ้
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเขาว่า
โอ้
<laughs>
สุดออกรถตัวนี้
ชุดออกรถคักๆเนาะ
อืม
บ่ยอมแพ้
โอ้ยอมบ่ได้ <laughs> ยอม
ยอมยอมบ่ได้
ไม่ยอมแพ้ขอแก้มือเนาะเจนุช
เออขอแก้มือ
เป็นเป็นเลขฝันคือเก่าเนาะครับแม่ดวงเนาะโอ้แม่เจนุช
เป็นเลขฝันคือเก่า บ่เปลี่ยนแปลงหยังมักก็มักตัวเดียวคือเก่าบ่เปลี่ยนไปไสใจแหม
อืม ซ้ำ ชุดนี้ซ้ำเลขปู่มาบอกคือเก่าตอนนี้เนาะ
เลขปู่มาบอกคือเก่า
จักงวดแล้วเจ๊
สามงวดแล้วเด้เพิ่นให้มานี่ถ้ามันที่มันงวดที่สี่นี่เพิ่นสิให้มางวดนี้
ครับ นี่งวดงวดที่สี่
แม่นมันหลุดไปแล้วหลุดโค้งไปเลยว่าหั่นยาวเลย
อืม
ตีลังกาสามตลบเลย
ครับ
หลุดไปแล้วมันก็สิโค้งมาคือเก่า
อืม
โค้งมาอีกหนักกว่าเก่าอะเด้
ครับ
โอ้ยว่าหั่นดอกก็เลยนำตัวนี้เลยบัดนี้ก็เลยย้ำว่าตัวนี้
ชุดตาม ครับ
ชุด อยากได้รถเก๋ง
เอ
เ
อ๋อชุดอยากได้
โอ
อ
อ
้เอา
รถเก๋ง
อ
สุดเสียวรถเก๋ง
เขียนให้เพิ่นแหน่
จะเอารถเก๋งเจนุชจะเอารถเก๋ง
ครับ
สุด
แม่น
สุดรถเก๋ง
แม่นชุดรถเก๋ง
อืม
ตัวใดก็เจ้สิไปเอารถเก๋ง
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
ใช่ ชุดรถเก๋ง <laughs> สองเก้าศูนย์กับแปดห้ากับสี่สี่แต่ว่าเน้นๆกับสองเก้าศูนย์นี่นะชุดรถเก๋งเขาอะ
ตัวใด มีตัวใดแน่ว่ามา สองเก้าศูนย์
สามตัวเอ้ยตัวนี้เจ๊
แม่น
บู
ชุด๊
ย
รถเก๋งพู้นแหล้ว เห็นบ่มักแหมมักเป็นคนมักรถเก๋งอืม
ขับเป็นบ่ล่ะเจ๊
เป็นบ่เป็นก็สิหัดขับ <laughs>
บ่เป็นก็ยู่เอา
อยู่เอาไอ้ยายดวงเขียนอยู่
ออกรถแข่งแม่ดวงตัวนี้
อืมอ่ะ
เนี่ยแม่ดอกออกมาคันหนึงมาดิให้ล้าน
อันแล้วออกให้แล้วนะแล้วออกให้ร้านแล้วเด้อน่ะซื้อสดเด้อสี่แสนพู้นเด้อน่ะซื้อ
อืม สุดยอดเลยเรา
มี
สดตัว
ครับ
ธรรมดาเด้อน่ะ
มีหม้องจอดบ่ล่ะเจ๊
โอ้กำลังเฮ็ดโรงอยู่
อ๋อ
เห็นร่องรถถ่าขั้นต่อไปตัวนี้
ว้ายกำลังเฮ็ดเดี๋ยวนี้
ปา
เบิ่งได้ปะยัง
ดเอา
ธรรมดาติแม่ดวงเราบ่ธรรมดาเด้อ
อืม
แม่ดวงกับเจนุชนี่ไผสิดังก็กันเอาหรือสิดังเทิงสอง
เออ เอ้าก็ยังว่านี่เราซื้อเราซื้อแล้วเด้เราซื้อเงินสดแล้วเด้นี่
อืม
อืมซื้อให้หลานติ
ของเรา
เจนุชบ่ยอมแพ้
ซื้อให้ร้านแล้วเรียบร้อยแล้ว เจ๊รุดได้แต่มอเตอร์ไซค์ให้หลานใช้ซื่อ
อ่า อ่า
แต่ว่ารถรถยังบ่ทันได้
บัดนี้สิเอารถไง
ใช่เหนือฟ้ายังมีพระสุธาพู้นแหล้ว
เอา โอ้
แต่
ว่ารีเด็ด
<laughs> วลีเด็ด
โพดแท้ว่า พี่น้องทางบ้านเป็นจั่งใดน้อ
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
สามตัวนี่เฮาอันแจงให้พี่น้องนำบ่หรือจังได
ก็แล้วแต่กลับเอาก็ได้ว่ะกลับเอา
กลับแล้วเนาะ
อ๋อ
สองหกศูนย์สองเก้าศูนย์นะ
มันบ่หลายกลับเลย
เออกลับไปเลย
อืมโอ้เอาสองหกศูนย์ใส่นำบ่เจ้
ค่ะ แม่นชุดซื้อรถเก๋ง
บ่ธรรมดา
เพิ่นแม่ดวงเราซื้อสี่ประตูแม่นบ่อันนี้รถเก๋ง
ครับ
หลานสาวแล้วเนาะ
อืมเอา
<laughs>
ครับบ่เป็นก็สิได้ยู่เนาะเจ้เนาะ
ครับเองเหรอ
แม่น
สองเก้าทนตัวตัวหนึ่ง
ก็ได้เป็นกันอยู่เอาตัว <laughs> ก็ขี่บ่เป็นเนาะขับบ่เป็นเนาะ
ย่านมันหลายคนหลาย
ในดวงเราของแท้เลยของซื้อสดเลยเห็นบ่
ที่เห็นเห็นแม่นของแท้มาแล้วหนึ่งคัน
ของแท้มาเลยนี่ของแท้เนี่ย อันนี้บ่ปลอมเนี่ยของแท้เนี่ย
อืม
ของแท้
อ่าอ่า
จับต้องได้
จับต้องได้เลยบ่ต้องว่าผิดกฎหยังบ่ต้องว่าผิดหยังมันซื้อสดไปแล้วจ่ายเงินโปะโปะไปแล้วนะเรียบร้อย
โอ
ตัว้ตัวนั้นได้ที่สุดออกรถเมื่อกี้นี่คือได้ขั้น
ของพ่อแม่ดวง
โอ้ของแม่ดวง
แม่นพ่อแม่ดวง
ครับ ของเจโนดนี่รุดไป
หลุดไปโอ้ย
<laughs>
สู้แม่ดวงบ่ได้ตัวนี้ว่างหัน
สู้แม่ดวงบ่ได้แม่ดวงแฮงกว่าเมื่อกี้นี่
งวดนี้เด้
ว้ายเหนือฟ้ายังมีฟ้าก็ยังว่า
บ่ยอมแพ้
เสียมบ่จักเนาะ
เออ
งวดว่างหันเสียแซม
เสียแชมป์เนาะ
แม่ดวงมาแห้งตอนนั้น
มาแห้งตอนนี้แม่ดวงมาแห้ง
อืม
สิท่วงแซมขึ้นบ่เจ๊
มางวดเดียวนี่ลุยปุ๊ดเลย
โอ้ลุยเลย แล้วมาเทื่อเดียวลุยเลยไหม
อ่า
มาแห้งลบทันกับท่านลบทัน
อืม
<laughs> ลบบ่คันก็บ่ทันเด้อถ้าเรามาแห้ง
เอา
มาแรงแซงโค้งเลยบ่
สุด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 ซื้อรถเก๋งเนาะเจเนาะ
แม่น นี่ละสุดซื้อรถเก๋งนี่เนี่ย
เอาลงตามๆกว่านั้นมันบางนะ
โอเคปะ
เบิ่งให้ท่านเด้อพี่น้อง
โอเค
ชุด
อันนี้สุดซื้อรถเก๋งเด้อ เอฟ ซี
ตัวไหนเจ๊ซื้อรถเก๋งน่ะ
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
แม่น
ซื้อรถเก๋งเด้อพี่น้อง
สองเก้าศูนย์สองหกศูนย์น่ะคือโตไว้หัวกันไว้เนาะเจ๊
แม่นตกกันไว้
แต่ว่าบ่ได้แยกบ่ได้แจ้งให้เด้อพี่น้อง
บอกก็แล้วแต่เพิ่นอยากซื้อแบบใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะเพิ่นมักแบบใด
แจ้งเอาแจ้งเอา
แจ้งให้มันก็สิหลาย
หรือเพิ่นตัดบ่เป็นก็แล้วแต่
โศกไปโศกมัน
โชคไผโชคมันแม่นอยู่
มันไผมันมัน
แม่น
เจนุชเอามาตรงๆนะครับเอาพี่น้องสุดออกรถของเจนุชมั่นใจป่ะเจ๊จักเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ย เต็มเต็ม
เต็มเต็มเกินร้อย
เกินเลยละตอนนี้อืม
ครับ เอาพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ
ได้ยินข่าวว่าปีโดดน้ำสาเตี้ย
ไม่ออก
โดดไป
ว้ายออกก็สิโดดแล้วแหละตามไว้แล้วสิลอยให้เบิ่งโลดลอยว่าเป็นก็สิลอยให้เบิ่ง
งวดเมื่อกี้นี่ว่าบ่ถือบ่ออกบ่ถือ
คุณเจนุชได้หลายครับ
ตา
ครับขอบคุณครับแนวทางเจนุชนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซื้อรถเก๋งตัวไหนเจ๊
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์นะครับพี่น้อง